เอาละครับ สวัสดีครับทุกๆคนอยู่กับผมกู้ Coolerist และนี่คือรายการข่าวเช้าประจำวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ในวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นวันที่จะต้องจารึกลงไปในประวัติศาสตร์โลกเลยนะฮะ เพราะมีดีลสำคัญเกิดขึ้นในวงการวิดีโอเกม นั่นก็คือ Microsoft Xbox ได้ทำการควบรวมกิจการกับ Activision Blizzard เป็นมูลค่า หกหมื่นแปดพัน ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่ง Activision Blizzard เนี่ยก็เป็น Publisher ที่ใหญ่เบอร์ต้นๆของโลกอยู่แล้วนะครับ ก็อย่างที่เรารู้กันเกมในมือของพวกเขาเนี่ยมีเยอะมากนะ ไม่ว่าจะเป็น Call of Duty Diablo Warcraft Overwatch จะถูกโอนถ่ายย้ายไปเป็นของ Microsoft ทั้งหมดครับ ดีลนี้นะครับมีการตกลงกันเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าช่วงระยะเวลาในการเปลี่ยนผ่านจะต้องมีการตระเตรียมอะไรต่างๆนี่ก็จะต้องใช้เวลาอีกประมาณ หนึ่ง ปีนะก็ประมาณ หนึ่ง ปีถึง หนึ่ง ปีครึ่งนะครับ ซึ่งก็จะเป็นช่วงเวลาที่ทั้งสองฝ่ายทั้งตัว Microsoft Xbox แล้วก็ Activision Blizzard เนี่ยยัง operate ด้วยตัวของตัวเองอยู่นะแต่หลังจากพ้นเวลาในการเปลี่ยนถ่ายไปแล้วเนี่ยทุกอย่างของ Activision Blizzard จะรายงานขึ้นตรงกับ Phil Spencer ซึ่งตอนนี้เป็นประธานบริหารของ Xbox นะและด้วยการซื้อควบรวมกิจการในครั้งนี้ทำให้ทีมพัฒนาที่อยู่ในสังกัดของ Xbox เนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นทั้งหมด สามสิบเอ็ด ทีมด้วยกันแล้วครับ เรื่องนี้ถือว่าเป็นประเด็นสำคัญที่ใหญ่มากในหลายมิตินะ มัน change landscape มันเป็นแบบดีลใหญ่ยักษ์ถล่มทลายโลกมากๆ และเป็น stroke of genius ของ Phil Spencer นะ ต้องบอกว่าอย่างนั้นเลยก็ได้นะ Phil Spencer เป็นประธานบริหารของ Xbox มาหลายปีนะครับ และตั้งแต่วันที่เขารับตำแหน่งเข้ามาเนี่ย เขาก็ทำให้ Xbox เนี่ยดูดีมากขึ้นเรื่อยๆ มีการซื้อควบรวมกิจการนะ ซึ่งอย่างที่เราทราบกันไปว่าในปีที่แล้วเนี่ย Xbox เพิ่งจะควัก เจ็ดพันห้าร้อย ล้านเหรียญซื้อ Bethesda เข้ามาอยู่ในอานัตของตัว Xbox นะ และปีนี้ควักอีก หกหมื่นแปดพัน ล้าน เพื่อที่จะเอา Activision Blizzard เข้ามา โอ้แล้วเกมของ Activision Blizzard นี่เป็นแม่เหล็กแบบสำหรับเกมเมอร์ทั่วไปนะ เรียกว่า โอ้โห ทุกคนรู้จักแล้วก็ขายดิบขายดีทุกปี Call of Duty ติดชาร์ตติดอันดับขายดีทุกปี ไม่ว่าจะโดนด่ายังไง ไม่ว่าเสียงวิจารณ์จะเป็นยังไง เละเทะแค่ไหน แม้กระทั่งภาคล่าสุด Vanguard นี้ที่ถูกด่ายับเยินนะ ก็ยังขายครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราไปดูรายชื่อเกมให้ดีๆของทั้ง Activision และ Blizzard นะครับ เราจะเห็นว่า โอ้โห มัน แข็งปึกและเสริมเขี้ยวเล็บให้กับ Xbox มากขนาดไหน Call of Duty Crash Bandicoot Spyro Tony Hawk Pro Skater หรือแม้แต่ไตเติลที่ถูกลืมอย่าง Prototype นะครับ ก็เป็นของ Activision สำหรับฝั่ง Blizzard เนี่ย ก็แข็งมากพอกันนะ ก็มีทั้ง Diablo Overwatch Warcraft StarCraft Candy Crush เห็นชื่อแค่นี้นี่ก็ว้าวแล้วนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง Crash Bandicoot นี่ถือว่าเป็นหนึ่งในมัสคอตของ Sony ในยุคสมัยหนึ่งเลยด้วยซ้ำนะ ในช่วง Play หนึ่งนะ คือ Sony เนี่ย เป็นค่ายที่พยายามจะหามัสคอตของตัวเองที่เข้าถึงทุกเพศทุกวัยมานานแสนนาน พวกเขาเคยมีในสมัย PlayStation หนึ่ง เป็นเจ้า Crash Bandicoot ก็ต้องมาสูญเสียตัวละครตัวนี้ไปให้ Activision นะ และนับจากนั้นเป็นต้นมา Sony ก็ไม่เคยมีมัสคอตที่เป็นตัวละครน่ารัก แล้วก็เป็นที่จดจำได้มากขนาดนี้นะ แม้ว่าจะมีตัวเอ่อ Sackboy ของ Little Big Planet หรือว่าจะมีตัว Astro Boy ที่เพิ่งคิดออกมาใหม่เป็นหุ่นยนต์ตัวสีขาวๆเนี่ย ก็ยังรู้สึกว่าไม่ได้อยู่ในสถานะใกล้เคียงกับ Crash Bandicoot โอเคเขาอาจจะมีตัวละคร iconic จำนวนมากนะ แต่ก็มันไม่มีตัวอะไรที่น่ารักและเข้าถึงคนได้ทุกเพศทุกวัยแบบนี้ คือ Sony ต้องการอะไรที่เหมือน Sonic หรือเหมือน Mario แต่เขาไม่เคยมีนะ อันนี้น่าเสียดายมากๆ กลับมาที่ดีลนี้นิดนึง แม้ว่า Xbox จะได้ครอบครอง ไอ พี ไปมากมาย แต่จะมีอยู่ สอง ไอ พี ที่หลายคนอาจจะสงสัยกันว่าตกลงมันเป็นของใครกันแน่ มันเป็นของ Microsoft ด้วยหรือเปล่า นั่นก็คือ Sekiro Shadows Die Twice ซึ่งตัวเกมนี้เนี่ย Publish โดย Activision นะครับ แล้วก็ Destiny ซึ่งก็ Publish โดย Activision เช่นเดียวกัน สอง เกมนี้เนี่ยสิทธิ์เป็นของทีมพัฒนานะครับ ซึ่ง Sekiro ก็คือ From Software ส่วน Destiny ก็คือ Bungie ครับ เพราะฉะนั้นไม่ได้ตามมาอยู่กับ Xbox ด้วยนะครับ จาก line up ขนาดนี้เราจะเห็นได้ว่าศักยภาพในการพัฒนาเกม ในการจัดจำหน่ายเกมของ Xbox เนี่ยมันจะขยายออกไปมหาศาลกว้างไกลขนาดไหน ในตอนนี้ถ้าดีลนี้ปิดจบลงนะ ซึ่งในทางทฤษฎีเนี่ยมันจบแล้วแหละ แต่ในทางเทคนิคมันอาจจะต้องมีเวลาอีกประมาณ หนึ่ง ปีหรือ สอง ปีประมาณนี้นะ อิทธิพลของ Microsoft สามารถที่จะขยายไปทุกขอบเขตของวงการวิดีโอเกม เขาสามารถที่จะทำคอนโซลได้ เขาสามารถที่จะทำ พี ซี ได้ เขาสามารถที่จะทำ multiplayer เขาทำ live service เขาเข้า e-sport เขาเข้า mobile Xbox มีเกมทุกประเภทสำหรับทุกวงการ เพราะถ้ารวมเอาทั้งเกม Exclusive ของ Xbox เอง เกมของ Bethesda และเกมของ Activision Blizzard เข้ามารวมกัน มันแน่นมากครับ แน่นอนว่าเมื่อเกิดดีลใหญ่ถล่มทลายแบบนี้นะ สายตาหลังจากนี้ทุกคนก็จะต้องจับจ้องไปที่ Sony ครับ คู่แข่งเบอร์ต้นอันดับหนึ่งของเขาว่า เฮ้ย Sony จะทำยังไงในทีนี้เนี่ย นี่ไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ แล้วนะครับ การสูญเสีย Bethesda ไปให้ Xbox ไปในเมื่อปีที่แล้วเนี่ย อาจจะรู้สึกว่าโอเคมันเป็นเรื่องที่พอจะหยวนหยวนกันได้ พอจะปล่อยไปได้ แต่การสูญเสีย Activision การสูญเสีย Blizzard ซึ่ง Activision เนี่ย PlayStation มีดีล Call of Duty กับเขามาเป็นเวลานานหลายปีนะ ตอนนี้กำลังจะเสียกลับไปให้ Xbox เนี่ย ถือว่าเป็นดีลที่เจ็บปวดมาก ๆ ของ Sony นะครับ แล้วความน่ากลัวเนี่ย ถือว่าเป็น alert อันดับหนึ่งของ PlayStation เลยครับ เพราะว่าการใช้เงินมากขนาดนี้นะเขาไม่ได้เอาเล่น ๆ แล้วนะครับ คือ Microsoft แสดงให้เห็นถึงความเอาจริงเอาจังว่าครั้งนี้ดีลครั้งนี้เนี่ยมาเพื่อทุบนะทุบให้กระจุยแน่นอน คุณจะควักเงินเกือบ เจ็ดหมื่น ล้านเนี่ย คุณคงไม่ทำมาแล้วแบบเออเรามีเกมอยากเล่นก็เล่นนะ ไม่เล่นก็ไม่เป็นไรไปเล่นที่อื่นก็ได้ มันไม่ใช่แบบนั้นแน่นอน เกมทั้งหมดของเขาพร้อมที่จะเป็น Exclusive ประจำเครื่อง Xbox เท่านั้น และไม่ใช่ Exclusive อย่างเดียว เขาขายได้ในราคาถูกมากด้วยด้วย Xbox Game Pass นะครับ ซึ่งยังเป็นบริการที่ณปัจจุบันนี้ ชั่วโมงนี้เวลานี้ Sony ยังไม่มีบริการที่มาเทียบเคียงได้ เพราะฉะนั้นในเรื่องการตลาด Xbox และ Microsoft เอาจริงแน่นอน เรื่องต่อมาก็คือเขาเร่งกำลังการผลิตครับ Xbox สามารถที่จะเร่งกำลังการผลิตทั้งในระยะสั้นและในระยะยาว เพื่อที่จะออกเกม Exclusive มาสู้กับ Sony ได้ ในช่วง Gen PlayStation สี่ ที่ผ่านมาเนี่ย Xbox อาจจะถูกตำหนิมากๆนะว่าไม่มีเกมอะไรออกใหม่เลยนะ เกมที่เป็น Exclusive คืออะไร เห็นแต่ Forza เห็นแต่ Gears of War วนๆเวียนๆอยู่แค่นี้นะ ไม่มี ไอ พี ที่น่าสนใจเกิดใหม่ขึ้นมา แต่พอมันเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย เราจะเห็นอยู่แล้วตัวอย่างชัดเจนว่า Activision Call of Duty ออกทุกปี มีมีศักยภาพมีความสามารถมากเพียงพอที่จะออกเกมได้ทุกปีนะ เพราะฉะนั้นในระยะ หนึ่ง ปี สอง ปีเนี่ย Microsoft มีเกม Exclusive ออกได้แน่นอน และในระยะยาวออกไปเมื่อเกมที่สตูดิโอของ Microsoft เองทำเสร็จ เมื่อเกมของ Bethesda ทำเสร็จ Starfield ก็จะออกอยู่แล้วนะ และเมื่อเกมของ Activision Blizzard เข้ามาสมทบด้วย โอ้โห กำลังผลิตของเขาสูงมาก และที่สำคัญก็คือ ไอ พี แต่ละตัวนะ ชื่อชั้นของเกมแต่ละค่ายเนี่ย แข็งแข็งดังๆ ทั้งนั้นอย่างที่ผมไล่ให้ฟังไปเมื่อสักครู่นะ ไม่ว่าจะเป็นเกมของ Activision ของ Blizzard ของ Microsoft เอง หรือ Bethesda ก็ตามนะครับ ในสมัยก่อนเนี่ย ทุกคนอาจจะรู้สึกว่าเกม Exclusive ของ Microsoft เนี่ย มันมีแต่เกมแนวเดิม แนวเดียวกันก็คือ Shooting มันอาจจะไม่ใช่แนวเกมที่หลายๆ คนชื่นชอบหรือว่าเล่นนัก มันไม่มีความหลากหลาย ไม่มี อาร์ พี จี ไม่มี Open World ไม่มี Adventure ไม่มี Action แต่ใน Line Up ทีมพัฒนาขนาดนี้ พวกเขาทำได้ครับ พวกเขาอยากจะได้ The Last of Us พวกเขาอยากจะได้ Uncharted แบบที่ Sony มี พวกเขาก็เสกได้เนรมิตได้ ทีมพร้อมมากๆ และถ้าพูดกันตามตรงนะว่ากันตามเนื้อผ้าเท่าที่ผมดูเนี่ย ณสถานการณ์ณตอนนี้เนี่ย Sony ไม่มีอะไรที่จะสู้กับดีลนี้ของ Xbox ได้เลยนะครับ ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงในลักษณะว่ามีการซื้อสตูดิโอกันเกิดขึ้น ซึ่งจะซื้อสตูดิโอชั่วโมงนี้เนี่ย ซื้อเล็กก็ไม่ได้จ่ายถูกก็ไม่ได้แล้วนะครับ Sony เพิ่งจะซื้อ Housemarque Sony เพิ่งจะซื้อ Firesprite ซื้อ Bluepoint ไป แต่ก็ถือว่าเป็นสตูดิโอที่ขนาดไม่ได้ใหญ่มาก แล้วก็ไม่ได้มีความสำหรับสำคัญขนาด Activision Blizzard ขนาดนี้นะ จะซื้อก็ต้องซื้อเบอร์ใหญ่แล้ว แล้วถ้ายังไม่มีบริการที่เทียบเคียงได้กับ Xbox Game Pass มาอีก แล้วถ้า Sony ยังจะไปบ้าทุ่มทุนกับ วี อาร์ ทู ยังจะไปพัฒนาเกม วี อาร์ อะไรแบบนี้ ถ้า Sony ยังประกาศแค่เกมของตัวเองที่มีอยู่เดิม Horizon Forbidden West หรือ God of War Ragnarok หรือ Gran Turismo เจ็ด เนี่ย มันไม่เพียงพอที่จะมา ดึงน้ำหนัก หน้าสื่อนะให้เรียกความสนใจได้เทียบเท่ากับข่าวอันนี้ของ Xbox เลยนะครับ บอกเลยว่าสถานการณ์ของ PlayStation นั้นอันตรายมากๆนะครับ ถึงแม้ว่าในตอนนี้เนี่ยจะมีข่าวมาว่า PlayStation กำลังซุ่มผลิตเกม Multiplayer หลายๆตัวขึ้นมา เพราะว่า ทาง Sony เอง PlayStation เองก็รู้สึกว่ามันเป็นจุดอ่อนของพวกเขาเหมือนกันนะ ในเจนที่ผ่านมาเนี่ย พวกเขามีเกม Open World ซะเยอะ เกมเนื้อเรื่องซะเยอะ แต่อ่อน Multiplayer ตอนนี้พวกเขาตั้งใจจะทำ Multiplayer ออกมาแล้ว แต่ การที่พวกเขาสร้างมาใหม่เนี่ย ไม่ว่าจะอาจจะเป็นการสร้างใหม่ ไอ พี ใหม่เลย หรือการที่จะไปปลุกชีพ ไอ พี เก่าๆมา เช่นว่า SOCOM หรืออะไรแบบเนี้ย มันยากที่จะสู้กับยักษ์ใหญ่ที่มันคงกระพันอยู่แล้วอย่าง Call of Duty ได้นะ อันนี้เป็นเรื่องลำบากจริงๆนะครับ อ๋อ แล้ว Xbox Game Pass ในตอนนี้มีผู้ใช้งาน ยี่สิบห้า ล้านคนทั่วโลกแล้วด้วยนะครับ เรามาลองดูกันเล่นๆแล้วกันนะ ถ้าเกิดจะมีการซื้อขายขึ้นมาจริงๆเนี่ย Sony จะต้องซื้ออะไรซื้อใคร ถึงจะมีกำลังพอฟัดพอเหวี่ยงกับ Xbox ในขนาดนี้ ถ้าเราลองมาดูจริงๆเนี่ย ผมต้องขอบอกอย่างแบบน่าเจ็บปวดเลย ความจริงที่น่าเจ็บปวดอาจจะน่าเจ็บปวดสำหรับแฟน Sony นะ ก็คือ พวกเขาไม่ได้มีเงินเยอะเท่ากับ Microsoft นะ ถ้าดูตามมูลค่าหลักทรัพย์เนี่ย Microsoft เป็นบริษัทที่ร่ำรวยอันดับ สอง ของโลก ในขณะที่ Sony เนี่ยอาจจะอยู่ระดับแบบ เก้าสิบ กว่า หรือประมาณเกือบร้อยนะฮะ อันดับหนึ่งแน่นอนว่าเป็น Apple แล้วก็อันดับต้นๆก็จะมี Google แล้วก็มี Amazon ด้วย ซึ่งดีลที่น่าจะช่วย Sony ได้จริงๆเนี่ย ถ้าถูกกรณีที่ Sony ถูกซื้อเนี่ยมีความเป็นไปได้ก็คือ Apple ถ้าคุณจริงใจที่จะเข้าตลาดเกมเนี่ยการซื้อ Sony เป็นอะไรที่เหมาะสมอย่างยิ่งนะ หรือ Amazon เขาอาจจะไม่ใช่คนที่อยู่ในวงการแบบเกมอย่างที่เรา คุ้นชินกัน แต่เขาเพิ่งออก New World มาซึ่งเป็น ไอ พี ใหม่ที่ประสบความสำเร็จนะครับ แล้ว Amazon เป็นเจ้าของ Twitch นะครับ ซึ่งก็เป็นแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งเกมที่ใหญ่ที่สุดของโลกเจ้าหนึ่ง เพราะฉะนั้นดีลแบบนี้จะทำให้ยก Sony ขึ้นไปอยู่ในระดับเดียวกับความพยายามที่สามารถสู้กับ Microsoft ได้นะ เจ้าต่อมาครับคือ Epic ครับ Sony กับ Epic ในระยะหลังเนี่ยถือว่าดูจะมีความสัมพันธ์อันดีต่อกันนะ หลายๆเกมของ PlayStation เนี่ยก็ไปลงให้กับ store ของ Epic แล้วก็มีการดีลกันในลักษณะ ตัว Unreal Engine เอยหรือว่าการให้บริการอะไรอย่างอื่นที่ร่วมกันเอยอะไรแบบนี้การรวมกับ Epic ก็จะทำให้เพิ่มศักยภาพพวกเขาให้สูงขึ้นได้อย่างมหาศาล อย่าลืมว่า Epic มี Fortnite เป็น The แบกครับหนึ่งในเกมที่ดีที่สุดในโลกผู้เล่นเยอะที่สุดในโลกเท่าที่เคยมีมาเกมหนึ่งนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าจะพอสู้ได้นะถ้ามีการควบรวมกันจริงๆ เจ้าต่อไปก็คือ Ubisoft แล้วก็ อี เอ ครับ ทั้งสองบริษัทถ้าสามารถที่จะควบรวมกันได้ ก็จะเพิ่มศักยภาพให้ Sony เนี่ยแข็งขึ้นแต่กระนั้นก็ยังรู้สึกว่าถ้าซื้อสตูดิโอใดสตูดิโอหนึ่งก็ยังไม่เพียงพอนะ หรือแม้กระทั่ง Take-Two ครับ Take-Two ซึ่งเป็นเจ้าของ จี ที เอ Red Dead Redemption เนี่ยต่อให้ได้ Take-Two ไปได้ จี ที เอ ไปเนี่ยก็ยังไม่มีน้ำหนักมากพอจะไปสู้กับสิ่งที่ Microsoft มีอยู่ในตอนนี้นะทีนี้เรามาดู dev ญี่ปุ่นกันบ้าง dev ญี่ปุ่นนี่บอกเลยมัดรวมกันมาทั้งเกาะนะครับถึงจะพอสู้กับ Microsoft ได้นะครับนั่นก็คือ Capcom นะครับ Square Enix Sega Tecmo Koei Bandai Namco Konami ผมแถม Kojima ให้อีกคนด้วยเนี่ยคือต้องมัดรวมกันมาทั้งเกาะแบบนี้นะถึงจะยกให้ Sony เออดูแล้วแบบเออมันน่าจะพอสู้กับ Microsoft ได้แต่ถามว่ามันจะใช้เงินเท่าไหร่เนี่ยผมยังมองไม่เห็นทางเลยว่ามันจะเป็นไปได้นะครับหรือ อันนี้ดูแบบกาวๆเลยก็คือ Sony จับมือ Nintendo ครับถ้าอย่างเงี้ย <laughs> พอได้ครับถือว่าเป็นดีลใหญ่ถล่มโลกเอามาแบบชนกันกับ Microsoft ในจังหวะนี้เนี่ยก็ถือว่าพอจะสู้ได้แต่มันจะเกิดขึ้นได้อย่างไรอันนี้ยังมองไม่เห็นทางนะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับข่าวเช้าข่าวใหญ่ประจำวันที่ สิบเก้า มกราคมเป็นวันที่ต้องบันทึกลงไปในประวัติศาสตร์และคิดว่ารายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับดีลนี้ข้อคิดเห็นความคิดเห็นอะไรต่างๆเนี่ยน่าจะทยอยออกมาเรื่อยๆตลอดทั้งสัปดาห์ตั้งแต่ผมได้ทราบข่าวนี้ในช่วง สองทุ่มครึ่งของวันที่ สิบแปด นะผมก็ตามดู ความคิดเห็นของสื่อหลายๆเจ้า ตามดูว่าเอ้ยมันมีอะไรอัปเดตมันมีอะไรทิศทางมันจะเป็นยังไงทุกคนมีความคิดเห็นว่ายังไงโอ้โห เหนื่อยมากและมันมากจริงๆนะอันนี้ต้องรอดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในช่วงเวลาต่อจากนี้ Sony กำลังจะทำอะไรจะประกาศอะไรไอ โปรเจกต์ Spartacus ไอที่บอกว่าเป็น PlayStation Plus Upgrade เพื่อให้เล่นเกมเก่าๆได้เนี่ยไม่เพียงพอแล้วนะตอนนี้คุณจะเอาอะไรมาสู้ต้องเอาแล้วมีอะไรเก็บอยู่ในกลุ่ต้องงัดออกมาแล้ว Bloodborne สองจะเอาไหมเอาก็ต้องรีบมาเลย Silent Hill จะประกาศไหมก็ต้องรีบมาแล้วซึ่งต่อให้ประกาศสองเกมนี้ ก็ยังสู้ไม่ได้นะครับ แต่ก็นั่นแหละเราก็ต้องมาดูสถานการณ์กันต่อไปว่า Sony จะแก้เกมยังไงจะแก้ทางยังไงและแผนการในอนาคตดูกันไปยาวๆอย่างน้อยพวกเขามีเวลา Sony มีเวลาทำให้ทุกอย่างเกิดขึ้น สอง ปี ถ้าภายในสองปีนี้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงที่เป็นรูปธรรมชัดเจน Sony จะลำบากมากในการพยุง PlayStation ให้สู้กับ Xbox ในระยะยาวได้ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและพบกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ